ค้อนก็มี นี่ ไม้ไผ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันลูก
มาฉอยมดแดง
มาฉอยว่ามาทุ้งนะ
มาทุ้ง
มาทุ้งมดแดง ไปเลย
ไป
ไปทางไหน ไปทางนู้น ทางนู้น อุปกรณ์ที่เราใช้ทำไม้ทุ้งมดแดงมีอะไรมั่งลูก นี่ นี่อะไร
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ ถึง
อันไหน โอ้ มดแดงขบแล้ว
ถึงอะไรนี่ ตาข่าย
ตาข่าย
เราต้องเย็บนะ แล้วก็
แล้วก็
เชือกมัด
เชือกมันต้อง
เชือกมัด
มั่นคง ถ้าเกิดว่าหลุดปุ๊บใช่ไหม
หลุดปุ๊บ
เราไม่ได้กิน
เราไม่ได้กิน โอเค ไปกัน
ไป Let's go.
ว่าแล้วก็เดินบุกเข้าไปทุ้งในป่าผักชีดเลยครับ ผักชีดหรือที่เขาเรียกว่าผักกระเฉดครับ ทุ้งพักเดียวนี่ครับ โตก็คอยให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง ได้ตรงนี้สี่ห้าลังก็น่าจะพอการเลยครับ ได้มือ ได้มือ
มดแดงขบนะ อาบ้า มดแดงขบเรานะ มันกัดเรานะใช่ไหมพ่อ เรากินมันเลย เอาลับ เอาลับ ไม่ยากเว้ย
พ่อกำลังใช้สมาธิขั้นสูงอยู่ลูก
เหตุผลหลักๆ ที่เรามาสอยมดแดงวันนี้คืออะไรรู้ไหมพ่อ คือวันนี้เราถูกมดแดงขบใช่ไหมพ่อ
เอาแล้ว
เอาเลย ตุ้งตุ้งตุ้ง
พากย์เสียงอะไรของมันวะ ตุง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  โตเหยียบทีเร็ว เหยียบท้ายทีเร็วลูกเร็ว มดแดงขบพ่อแล้วนี่ เร็ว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 ลูก
เอา อย่ามือสั่น
ทุ้งเองถ่ายเองได้ฟีลครับ ได้ฟีล ได้บรรยากาศเวลาเขย่าครับ เขย่ารังมดแดงครับ อย่าคิดมาก
เอา
ตรงนี้ทุ้งระยะประชิดเลยครับ มดแดงหล่นใส่เต็มเลยครับ มดแดงเกาะเต็มหมดแล้ว ทั้งพ่อทั้งลูกแล้วครับ ตอนนี้น่าต้องวิ่งก่อนเลยครับ ไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
วิ่ง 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 มดแดงเข้ารังไงโต วิ่งให้พ้นหน้ากล้องก่อนลูก
ไป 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 เร็ว ไอ้นี่ไป
เอา
ระหว่างทางก็เก็บยอดจ้อท้อนะครับ ภาคใต้ไม่มีผักหวานนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มมดแดงใส่ยอดจ้อท้อครับ หรอยครับเมนูนี้ โตชอบ เก็บผักไปพลาง ทุ้งมดแดงไปพลางครับ ถือเอง ถ่ายเอง ทุงเองครับ เถื่อนๆ นิดนะครับ แต่ได้บรรยากาศครับ เตรียมสระว่ายน้ำไว้น้องมดแดงก่อนครับ นี่เป็นวิถีโบราณนะครับ แช่ในน้ำนี่ ทำให้มดแดงหยุดขบเราชั่วคราวครับ โตแล้วตอนพ่อทุงมดแดงเห็นไซได้ใบไม้กับกิ่งไม้มาเต็มเม็ดลูก
สมุนไพรแล้วพ่อ
โอ้ ดีจริงๆ ขัดใบไม้กับกิ่งไม้ไปก่อนนะครับ ขัดเรื่อยๆ ครับ ขัดออกให้หมดเลยครับ ทั้งกิ่งไม้ทั้งใบไม้เต็มหมดครับ ตอนทุงแล้วมันเหลือเกิน หลังจากขัดเสร็จน่าจะประมาณครึ่งโลได้ครับ มีทั้งแม่แดงกัน แม่แดงเนี่ยสำคัญครับ อย่าทิ้งหมด มันจะได้รสชาติเปรี้ยวครับ เวลาเราทำอาหาร ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะทำอาหารอะไร